สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีทางฟังไทยและฟังลาวนะพี่น้องมนีพบกับสองน้องออนสองศูนย์อีเซนเคยพี่น้องมนีโซฟีมือเขาขัวเก่าพี่น้องสายเดียวเก่ามนีเมนูมนีคือพัดปลาหมึกเนาะตาพี่น้องปลาหมึกเลือจากว่านีนอที่อ,อ่อนยางนี่พี่น้องก็เลยว่าสีมาพัดเนาะอ่อนเตรียมออนลางแล้วนเนาะออนใส่ขี่ออนวุนเหลวแล้วก็นี่มี ผักกระเพ้าแล้วก็หอมหอมใหญ่พี่น้องนักเรียนปานท่อ,อเธอมาจอบอะไรที่บ้านซันมาจอบผักกินมาจอบถากินมาซาันพี่น้นนนองจ้าพี่เนาะท้องโตเรืออันที่อ่อนอยางว่านี้นะพี่น้องอ่อนอยางกินกับทำมาหุงว่านี้นเนาะเก็บเรืมองและเรืมทุกคน เป็นคนความจำสงงออังเงานี่เนาะองอนลางเด๋ยวร้อนใหาสีมาสอยน้ำมันจ้าอุ้ยเกียมนี่เลยขี้เกียมอยู่อ่ะพี่น้องเขาพัวคนเดียวคือเกาพี่น้นองมาเนี่ยซต์เดียว เมื่ออื่นก่อนสิพ่าเอฟซีไปหล่อชงนะั่งอื่นเนานะเหมือนยูนี่ยยูอันเขาขวัวดมอันเขาขัวช่ไหม เมีนว่าเอฟซีโยเมีนว่าบางเทธอเสียงมันก็ดังบางเทธอเสียงก็คอยน้ำมีน้องเป็นน้ำอ่อนตัางกล่องไก่บอกหรอือว่าเวลาต่างไก่แล้วมันก็เส,สียงใช้เวลาต่างไก่เมื่อสิบุยโบคอยได้ยินงหอบอ่อนโบได้ใส่ยไหมน้ำมีน้องอ่อน,นทันมมแล้วมีไหมน้ำมีน,อน้องเลืออ่อนตาประมุขออกเลืออ่อนตาไม่ออก ออกชิมาหารหัวหอมไปเนาะอันนี้อ่อนเอือว่าหอมหัวใหญ่พก็แคเกิดหอมหัวใหญ่กันนั่นเองเนาะ้ยโอ้ล้างก่อน ถิตกว,วานี่กับบตกบุตุสามพี่น้องแดดคือเกาหอนคือเกหาหัดมาสวงคำคำมันไปอากาศจากเยนเย็นเนาะกับบออกก่อปนใดช่วยเสียาวเนาะันห,หองไต่อ่อนแบบเสียตาเลย พุงเขาหุงเขาก็น่าจะไปพัดนะพี่น้องอย่าพูนว่าพัดแล้วว่าโมมีเขากินไม่แห็งแล้วโอู้วเข่าจอยู่รูมอ้ออ๋ออุ้ยหนักนะเนี่ยอันนี้กาวเนี้ยพี่น้องอน,นี่จะเป็นข้าวเจ้าเข่าเข่าในหน่าปูในหน่าอ่อนน่ะเลย เ่าเป็นเป็นเหตุเหด้รุ่งคนไปเหตุในหน้าราะปีกี่อนนอนบดเหตอันนี้หน้าออนบดเตเห็ดน้าแต่ปีนี้นะโบปีเนี้คือิไดเหตุหน้าเลยนเนาะเขาเนีย้ยเขอจ่าจ้าปลูกเื่อเขาจ้าเขาเนีย้ยอันหงุดหหนึง เบิ้งวังขอมือนน้งพอดีจ้าพี่น้องอ่อนเตรียมไว้แล้วหน่อยเนาะนี่เตรียมไว้เรียบร้อยเลือแต่พัดอ๋อแล้วก็ตำมามะพริกเนาะลืมตำมัพริกอีกแล้วเด้เนาะลืมดูแถะน้องตามาพริกแ้วอ่อ,อนใส่พริแห้งก็ แสดงว่าพิกยิปปอนใชเนีย่ยพิกยิปโบมีพิพกามมาุกพี่น่อเขาจะเอาวมาคายจ้ะใช่ปีนหก็พิกยิปปอกัน น้องสงการฟังไทยเพิ่งหาดีหอ่อยู่บ้านน่องแ่าหายดียเตเ่บุบบลิปกติบุบม่ได้เพิ่เปลีป่ยนกระถาเบิเ่งเพิ่นแจ้งการแบบปทางการน่าเป็นอยงไรฮ่าดีาาาปกติหรือเปล่าตามด้วยพิกดิบ เทียมีนองซากกระเบือเรียบร้อยทามาเหลามาเหลฟัดจะเลยน้อฟีน้องกออยาก้าหลีนั้นเจียงวะใส่น้ำมันลงไป พี่น้องเราอยากน้ำมันหอมแล้วใส่กระเทียม,มก็บาพรีดิ้งสามลงไปอู้ให้มันได้ดกพิ้มพอมๆแล้วก็น่พี่น้องจะเอาเอาหมูล,ลงไปอ่อ,อนซอยหมูเพิ่มน้อยหนึง่งไม่เหยืยอลิ้งไหมเตมมันน้อยหน,น่อี่นาะยินมันเลี้ยงตัวเย็นได้ซอยใช่ไหม ตามใจตัวเองเลยบ่มีสูตรบ่มีสูตรบ่มีขั้นตอนาต้องเฮ็ดจังได๋ได้ได้ได้พี่้องเดี๋ยวน้ลงไปตามหน่วยหอมหัวใหญ่พี่น้อง 何で何な何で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  นาำตาไม него, ่ยังตมด้วยน้ำปลาพี่เนาะเติมน้ำไม่ยึงพี่งนืม นี่อืม่นาเยจพไปนองนะจ๊ะ หน้าตาก็โอเคยี่นาบินนองอ่านอยู่บอ่อจับหนี่กระพานเลยนาี่น้องหน้าตาโบก,กี้เอาหลาติได้ก็ดีแล้วเนาะน้าตาอาหารอันนี้ก็ะพัดป<อ>ลาหมึกฝีมืออ่อนอันนี้ก็อ่อนปีงใหายซังอิงเราปีงหมูนะเนาะเพื่อนฮึ่มแม่อิงสบายดีสบายดีกัน <c oughs> เร็วๆเ,เป็นจัดจานจัดบวงเลยี่น้อง ตาจะาไเน่ว่าพูดที่ดกับบ่าดสัมปเจ้าคะสืแ่เียวันนนเฝากเลยว่าได้ใส่กับพี่น้องก็เจ็บขาพี่น้อง่าคนไทใครแพงาวถูกขาแพงหึงเนี่ย กินขาวมี้ยิกินขาวมั้มเนาินข่าวเยอะอามาไม่เยอะเด็กินขาวมา้กินขาวเยอะแมพี่้นงเอ้ยเดินดูอ่ี่ให้แม่พี่เดวมเร็วใช้สีหลอดอีหลใช้ ได้ครับมาเด้อพี่น้อง yeah. yeah. 压力。 ว่าสุขสุกคนน่าพี่น้องที่แบบคอมเมนต์ให้ยกำลังใจออนกะอ่านแต่ก็มีแห้งพี่น้องพอ่อเลยมีกำลังใจเฮตโต้เนาะกับแบบบางคนกับแนะนําบางคนกับแบบให้ยกำลังใจว่าใหาส้สูสูบางคนก็แนะนําว่าออนเฮ็ดนั่นนั้นนั่นมันสิดีกระจกระวังดีกันเนาะออนก็ดีใจที่แบบมีคนแนะนําออนเนาะแต่ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพี่น้องคลิปนี้กะขอมโกขอบใจเอฟซีทุกคนด้วพี่น้องเด้อไปพบกันใหม่คลิปหน้าพี่นอ้นองบ๊ายบายคลิปนี้นะฝากเท่านี้